สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ โอ้โหก็ใกล้เข้ามานะครับศึก ONE ลุมพินีครับที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ รถถังชิงแชมป์กับทางด้านซุปเปอร์เล็กครับ เป็นการป้องกันแชมป์ของรถถังครับ ในศึกมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ ในศึก ONE ลุมพินีที่ สามสิบสี่ ครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เริ่มถ่ายทอดสดในวันนั้นครับสองทุ่มสามสิบนาทีที่ช่อง เจ็ด ครับผมก็ถือว่าเวลาใกล้เข้ามาเต็มทีครับสำหรับศึกนี้ครับ ผ่านอาทิตย์นี้ไปอาทิตย์หน้าก็ต้องตั้งตารอตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ คู่นี้วันศุกร์ก็ขึ้นชกแล้วครับ โอ้โหครับคู่มวยที่เรารอคอยแสนจะยาวนานครับ คู่มวยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็กลายเป็นเกิดขึ้นครับ วันนี้แอดมินเองครับก็จะมานำเสนอครับ เรื่องของการเช็ค sound เสียงของแฟนๆมวยครับ ว่ารักใครเชียร์ใครครับ อยู่ฝั่งไหนและความคิดเห็นยังไงครับ ณวันนี้ที่จะถึงอีก เก้า วันนี้ครับ มารออ่านคอมเมนต์ดูครับว่าแฟนมวยจะมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกบอกว่าเชียร์ทั้งสองคนครับ และก็มีคนมาเม้นตอบครับ ไม่เชื่อครับ ต้องมีเอียงไปทางไหนกว่าแน่ๆครับ ผมก็ชอบทั้งสอง แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกหนึ่งคนครับ ผมเอียงไปทางรถถังครับ และก็ตอบกลับว่าใครชนะก็เชียร์คนนั้นล่ะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเชียร์ซุปเปอร์เล็กครับศอกคมครับซุปเปอร์เล็ก ท่านต่อมาบอกว่าเชียร์ซุปเปอร์เล็กเด้องานนี้ ท่านต่อมาบอกว่ารอลุ้นความมันรักทั้งสองคนครับทำใจกลางๆเข้าไว้ครับ มันต้องเจอกันครับคู่นี้ท่านต่อมาบอกว่าเย่คู่มวยในฝันที่รอคอยมายาวนานครับ ท่านต่อมาบอกว่าเขาว่าแขนโดนแข้งบ่อยๆ หมัดจะเบาลงครับ ท่านต่อมาบอกว่าชอบสไตล์ซุปเปอร์เล็กแต่เชียร์ทั้งคู่ครับ ท่านต่อมาเป็นชาวต่างชาตินะครับ แปลมาก็เท่าที่ว่า เท่าที่ฉันรักรถถังจิตเมืองนนท์สิ่งนี้คงยากสำหรับเขา เพียงเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเอื้อมถึงและก็ยาวกว่าครับ และเกียรติหมู่เก้าก็สูงกว่ารถถังครับ และฉันก็หวังว่าคนที่ดีที่สุดจะชนะไปในไฟต์นี้ ท่านต่อมาบอกว่ารอชมครับ ชอบทั้งสองครับ แต่ไฟต์นี้เอียงไปทางซุปเปอร์เล็กครับ ท่านต่อมาบอกว่ารถถังทั้งใจครับ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าพี่กับน้องต้องมาเจอกันเองครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับไฟต์นี้ ท่านต่อมาบอกว่ารถถังร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ท่านต่อมาบอกว่ากินรถถังยากอยู่นะ เชียร์ทั้งคู่ครับ ท่านต่อมาบอกว่าส่วนตัวคู่นี้มีดีทั้งคู่ครับ อยู่ที่วันนั้นจะเป็นวันของใครแค่นั้นเองครับ ท่านต่อมาบอกว่าชอบทั้งสองเลยครับ ขอให้ปล่อยของกันแบบไม่มีกักนะครับ ไฟต์นี้ขอเชียร์รถถังครับ ท่านต่อมาบอกว่าชอบทั้งสอง แต่ถ้าจะให้วิจารณ์วิเคราะห์ มองหลายมุมหักลบกลบนี่ ข้อดีข้อด้อยอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กดีกว่านิดหน่อยครับ คู่นี้โอกาสครบยกค่อนข้างสูง ซุปเปอร์เล็กจะได้รับการชูมือแบบคะแนนชนะคะแนนไปครับอันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์หรือบทวิเคราะห์แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับท่านต่อมาบอกว่าช่วงหลังซุปเปอร์เล็กฟอร์มดีมากครับแต่ชอบรถถังมานานแล้วครับผมท่านต่อมาบอกว่าแล้วจะให้ผมเชียร์ใครครับชอบทั้งสองไม่น่าจะต่อยกันเลยครับอีกคู่ก็ตะวันฉายเจอกับซุปเปอร์บอนปวดหัวเลยว้าวุ่นเลยครับทีนี้ท่านต่อมาบอกว่าถึงการต่อสู้หรือการแข่งขันจะต้องมีหนึ่งเดียวที่ชนะหรือเสมอผมก็ชอบและเชียร์พี่รถถังพี่รถถังพี่รถถังชนะหรือแพ้ผมก็รักพี่รถถังยังไงก็เชียร์พี่รถถังครับผมท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ประวัติศาสตร์ครับที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมดูมวยมาแต่น่าเสียดายซื้อบัตรไม่ทันครับท่านต่อมาบอกว่ายังมองว่ารถถังแกร่งกว่าครับเชียร์รถถังครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าทีมซุปเปอร์เล็กครับผมท่านต่อมาบอกว่างานนี้ซุปเปอร์เล็ก double แชมป์ได้สองแชมป์ไปเลยครับท่านต่อมาบอกว่าไม่ง่ายครับเก่งทั้งคู่ครับได้เปรียบคนละอย่างถ้ารถถังชกต้นๆกดไม่ลงเกมยาวๆยุ่งเหมือนกันครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าเดี๋ยวก็รู้เล็กจะหลับหรือถังจะแตกส่วนตัวชอบความอึดความทรหดของรถถังถึงแพ้ก็ไม่เสียใจครับท่านต่อมาบอกว่ารถถังอึดซุปเปอร์เล็กรวดเร็วแข็งแรงรักใครเชียร์ใครส่วนตัวผมรักทั้งคู่ครับมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับนัดนี้ขี้เกียจตามครับใครชนะดูแล้วก็ท้อครับท่านต่อมาบอกว่ารับประกันว่าคู่นี้คือไฟหยุดโลกจะไม่มีการชนะคะแนนไม่ใครก็ใครยังไงก็ร่วงครับเล็กก็หมัดหนักถังก็ถึกครับชอบทั้งคู่จินตนาการไม่ออกเลยครับรู้แค่ว่าดุเดือดเลือดสาดแน่ครับชอบทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่ครับท่านต่อมาบอกว่ามีใครมีบัตรเหลือบ้างครับพอดีผมมาจากเชียงใหม่จองบัตรไม่ทันครับผมท่านต่อมาบอกว่าเพื่อเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับท่านต่อมาบอกว่ารถถังเก่งมากใน ONE Championship หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังไงก็ให้ซุปเปอร์เล็กเหนือกว่านิดนึงครับไฟต์นี้ท่านต่อมาบอกว่ารถถังกินซุปเปอร์เล็กไม่ลงและก็จบเกมแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กครับท่านต่อมาบอกว่าไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับซุปเปอร์เล็กแล้วครับชั่วโมงนี้ค่าตัวมหาศาลจะเอาหมูมาให้เตะก็ไม่ใช่คุณจาตรีแล้วไม่เก่งจริงร่วงแน่นอนครับท่านต่อมาบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับเชิงซุปเปอร์เล็กดีกว่าอาวุธเยอะกว่าครับแต่นวมเล็กรถถังยังหมัดได้เปรียบครับเข่าเป้าหมัดเดียวก็น็อกได้ครับชอบทั้งคู่ครับถ้านวมใหญ่ซุปเปอร์เล็กกินขาดถ้านวมเล็กเสร็จรถถังครับท่านต่อมาบอกว่าครับคู่นี้เล่นเลยครับไม่มีน็อกวัดกันที่ผลคะแนนครับแข็งทั้งสองคนครับท่านต่อมาครับวิจารณ์ยาวหน่อยครับชอบรักทั้งคู่ครับขอวิเคราะห์วิจารณ์นิดนึงครับ อาวุธมวยดีทั้งคู่ครับ เท่าที่ดูมารถถังเป็นมวยอึดถึกทนครับ ต่อยกับใครไม่ค่อยมียุบครับ มีแผ่วให้เห็นไม่มีครับ ไฟนี้มองว่าอยู่ที่แผนการชกของทั้งคู่ครับ และสถานการณ์บนเวที ชิงจังหวะออกอาวุธใส่กัน ที่ดูรถถังมาหลายๆไฟ รถถังยังไม่ชอบมวยหนี ชอบมวยแลก เรื่องความพริ้วและจังหวะอาวุธ ผมว่าซุปเปอร์เล็กแม่นกว่าซุปเปอร์เล็กใช้จังหวะถีบเตะ ถอยวนไม่ให้รถถังได้ชกถนัด ใช้จังหวะดัก ดักเตะ ดักต่อยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ รถถังเป็นมวยเดินอยู่แล้ว แต่ถ้าเดินต่อยเตะซุปเปอร์เล็กไม่ทัน ผมมองว่ารถถังแพ้คะแนน แต่ถ้าปักหลักแลกหมัดแบบมวยสากลซุปเปอร์เล็กน่าจะเสียเปรียบรถถัง เพราะรถถังเป็นมวยหมัดหนัก และคางแข็งรถถังได้เปรียบตรงนี้แหละครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่าห้ามป่วย ห้ามเจ็บกันเด้อครับ ทั้งสองคนอยากดูมากครับ ผมว่าต้องมีคนป่วยแน่เลยงานนี้แอดมินว่ามาขนาดนี้ครับ ยอดจองบัตรถล่มทลายครับ คงไม่กล้าป่วยแน่นอนครับ ต้องตอบรับคนดูครับ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กเก่งหนักแรง ส่วนรถถังอึดถึกทน คล่องแคล่วรวดลายกว่าเยอะครับ คู่นี้ออกใครก็ได้ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับงานนี้ ท่านต่อมาบอกว่าแลกไปเลยครับ จะได้รู้ว่าใครเบอร์หนึ่งแลกไปเลยครับ รู้ว่าใครเก่งกว่ากันก็ไฟนี้แหละครับ จัดไปครับผมโอ้โหครับ แต่ละคอมเมนต์ของแฟนมวยครับ ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าเป็นการเช็คครับ มีทั้ง เอฟ ซี ของรถถัง เอฟ ซี ของซุปเปอร์เล็กครับ รวมๆแล้วก็มีเสน่ห์ครับ ว้าวุ่นกันเลยครับทีนี้ครับ ถ้าเป็นคู่มวยหยุดโลก ไม่ว่าจะเป็นรถถังเจอกับซุปเปอร์เล็ก หรือแม้กระทั่งตะวันฉายเจอกับซุปเปอร์บอลครับ กระแสช่วงนี้แรงจริงๆครับ ถือว่าว้าวุ่นเลยครับก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอกันไปครับ มวยคู่นี้ครับ เดี๋ยวยังไงแอดมินมีกระแสอะไรขึ้นมาใหม่แอดมินจะมานำเสมออีกเช่นเคยครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ